ครับใหม่ล่าสุดครับโลโก้ XPANDER CROSS นะครับสาธิตการติดตั้งนะครับ ก็เริ่มจาก E และตัว R นะครับ อยู่ตรงแท่นกลางระหว่างตัวของโลโก้ Mitsubishi นะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางเลยนะครับผม แล้วก็ไล่ระดับไปเรื่อยครับ E D N A P S นะครับ ไล่ระดับไปเรื่อยนะครับผม วางช่องจังหวะ ตามจังหวะของ งานได้เลยนะครับผม แล้วก็ ผ่านระดับตัว R กับตัว C มา 2 ช่องนะฮะ ก็จะมาเว้น วรรคไฟนะครับ เป็นตัว C เลยครับ คือ cross นั่นเองนะครับ ก็มา C R O S S นะครับผม ก็จะเป็น Mitsubishi Xpander Cross นะครับ มีช่องว่างระหว่าง cross นิดนึงนะฮะ เพิ่มจังหวะไฟ 2 เท่านะครับผม สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผม ติดตั้งที่ศูนย์บริการหรือจัดส่งนะครับ 090-9546999 นะครับ ร้าน TJ ขับแต่งรถยินดีรับใช้บริการมีอุปกรณ์ตกแต่งครบครันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจอเพดานกลาง จอหน้า Android Built-in ตรงรุ่นนะครับผม และอุปกรณ์ครบครันนะฮะ ตอนนี้ก็มีตัวของราวหลังคาแบบแปะนะครับ ไม่ต้องเจาะแล้วนะครับผม ก็ยินดีรับใช้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ